สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ 22 กันยายน พระอาทิตย์เข้าราศีตุลแล้วก็ดาวอังคารก็เข้าราศีพิจิกนะคะ ก็เป็นวันที่หลังจากวันสุริยุปราคาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่มีการเปลี่ยนแปลง การยกใหญ่นะคะสำหรับหลายๆคน แต่วันนี้พี่อุ๋ยจะมาเล่าเรื่องนักษัตรฤกษ์ที่ 18 นะคะ ที่ชื่อว่าเชษฐา ก็มาฟังกันเลยนะคะ เชษฐาเนี่ยอยู่ที่ 16.40 พิจิกไปจนถึง สิ้นสุดพิจิกไปเลยนะคะ เขาบอกว่าศูนย์ Sagittarius เนี่ย แต่จริงๆแล้วทั้งหมดก็คืออยู่ในพิจิกทั้งหมดแล้วพิจิกคือธาตุน้ำ ส่วน ธนูคือไฟเนาะ แล้วมันจะมีอยู่แค่ 3 จุดเท่านั้นที่ น้ำเปลี่ยนเป็นไฟอ่ะ มันจะเป็นจุดสิ้นสุดที่เป็นความเปลี่ยนแปลง เอาอีกแล้ว อะไรที่เกี่ยวกับสกอร์ปิโอคือต้องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ในบรรดาสกอร์ปิโอเนี่ย เชษฐา จะเป็นพี่ใหญ่ เพราะว่าความหมายของเชษฐาแปลว่าคนโต สัญลักษณ์เนี่ยเอามาให้ดูก็คือตุ้มหูนะคะ มักจะเป็นตุ้มหูกลมๆ ก็น่าจะเปิดหานักษัตรกันเป็นแล้วนะคะ ดูที่ซันมูน ลัคนาแล้วก็ดาวอัตมาการกานะคะ ปกครองด้วยดาวพุธ สัญลักษณ์คือตุ้มหู ร่ม เทพคือพระอินทร์ พระอินทร์ภาษาอังกฤษว่าอินราเนี่ยเป็นเทพแห่งเทพทั้งปวงนะคะ สีคือสีครีม จุดหมายของการมาเกิดคือความสำเร็จทางวัตถุหรือว่าอัตถะ ทิศที่ให้โชคคือทิศตะวันตก อวัยวะคือด้านขวาของร่างกาย ความหมายหมายถึงพี่คนโต มีเรื่องเล่าว่าพระอินทร์เนี่ย ท่านก็เป็นแบบแข็งแกร่งเนาะ เป็นควบคุมกอดทั้งหมด แต่ว่าท่านอะชอบ มีสัมพันธ์ ดังนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งอะไปเห็นภรรยาของฤาษี แล้วก็แบบอุ๊ยชอบ ก็เลยแปลงกายเป็นฤาษีสามีเขาอะ เพื่อเข้าไปเสพสมกับนาง ซึ่งมันเป็นการหลอกลวงถูกไหม พอฤาษีสามีรู้ความจริงอะก็เลยสาปกอดได้ด้วย งง แต่ว่าฤาษีเนี่ยน่าจะมีพลังเหนือกว่านะ ก็เลยสามารถสาปได้ ทำให้ พระอินทร์เนี่ย เต็มไปด้วย อวัยวะเพศ <laughs> คือจริงๆอะเห็นเป็นตาเนี่ยใช่ไหมตอนแรกอะเป็นโยนีนะคะ โยนีอยู่พันอันทั่วร่างกายเลยแบบโมโหมากมาทำร้ายเมียรักฉัน แต่พระอินทร์ความที่เป็นกอดเนาะก็เลยแบบโอเค ฉันก็เลยบำเพ็ญตบะ แล้วก็ แปลเปลี่ยนให้โยนีเนี่ยกลายเป็นดวงตา ท่านจึงมีดวงตาพันดวงอยู่บนร่างกายนะคะ คือ เพราะความพระอินทร์น่ะเป็นผู้ปกครองเชษฐาเนาะ เชษฐาก็เลยมี character คล้ายๆอย่างนี้ก็คือว่า บางครั้งเนี่ยหลงไหลในบางสิ่งเกินไปจนเกิดข้อผิดพลาด แต่จะต้องชำระล้างบาปของตัวเอง จึงจะทำให้โยนีกลายเป็นตาได้นะคะคือเชษฐาเนี่ยอาจจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ว่าเขาสามารถเป็นคนดีได้และเป็นคนไม่ดีได้แบบสุดๆเนาะขึ้นอยู่กับว่าเราจะตัดสินใจเป็นคนแบบไหนนะคะ อ๋อแล้วก็ข้อบกพร่องของพระอินทร์ก็คืออัตตาและความหยิ่งยโสจึงทำให้คนนักษัตริย์เนี่ยค่อนข้างที่จะพราวและภูมิใจในตัวเองนะความที่เขาเก่งนะคะ ดาวพุธเนี่ยให้ความสามารถทางธุรกิจให้ความสามารถทางการสื่อสารแต่ว่าพิจิกอยู่ถูกปกครองด้วยดาวอังคารเนาะกับเกตุเป็นพลังธาตุไฟนะคะ และก็ไม่ชอบดาวพุธพุธอังคารเขาขัดแย้งกันผลที่เกิดขึ้นคือความตึงเครียด มีความรู้สึกว่าเกิดวิกฤตในชีวิต ความหมายของตุ้มหูเนี่ยก็เป็นพลังกุณดาลินีนะคะ ซึ่งกุณดาลินีก็จะเกิดจากข้างล่างเนาะ แล้วสามารถแปลเปลี่ยนไปเป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์พลังที่ชำระล้างได้ดังนั้นชาวเชษฐาควรจะสวมตุ้มหูโดยเฉพาะแบบกลม เพราะว่าบนหูเราจะมีจุดที่เป็นจุดสะท้อนที่เขาใช้ acupuncture เนาะ เวลากดหรือนวดจะทำให้สงบสมดุลเพราะว่าพวกเขามักจะตึงเครียดแล้วก็วิตกกังวล อีกสัญลักษณ์ก็คือร่มเนาะร่มเนี่ยจะหมายถึงอำนาจนะกษัตริย์เท่านั้นถึงจะมีร่มกลางให้เป็นฉัตรใช่ไหม ก็เลยมักจะ หมายถึงความสำเร็จนะคะเชษฐาเนี่ยโหยหาความเคารพจากผู้อื่นต้องการสถานะที่มั่นคงอยากได้การยอมรับ และมักจะสำเร็จนะคะเดี๋ยวดูคนที่มาเป็นตัวอย่างเนาะ ธีมหลักการเป็นผู้นำจ้ะเพราะว่าพี่คนโตอ่ะ ส่วนมากก็จะต้องดูแลน้องๆใช่ไหมและถึงคุณจะไม่ได้เป็นพี่คนโตหรือลูกคนเดียวเนี่ย แบบสมมุติว่าเป็นคนที่2ที่3อ่ะยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบคนในครอบครัว จะคอยปกป้องสั่งสอนดูแลคนอื่น มีพลังการควบคุมมีอำนาจต้องการการเคารพแต่บางครั้งก็มากไปนะคะแล้วก็ซ่อนไม่เปิดเผยตัวเองสักเท่าไหร่ทั้งความคิดและความรู้สึกหรือเรื่องเงินของตัวเอง และมีความสนใจในศาสตร์ลึกลับเช่นโหราศาสตร์ไพ่ทาโร่จิตวิทยาการใช้เวทมนต์และมีพรสวรรค์ในการหยั่งรู้ มีแรงขับทางเพศแรงอาจจะกลายเป็นความหมกมุ่นหรือปัญหาในความสัมพันธ์ ถ้าควบคุมตัวเองได้เนี่ย พวกแรงขับทางเพศเนี่ยจะกลายเป็นพลังสร้างสรรค์นะคะ พี่อุ๋ยเคยทำคลิปไปเนาะว่าคุณเซ็กซี่แค่ไหนอะแล้วก็ตอนนั้นก็พูดด้วยว่า เอ้ยแรงขับทางเพศกับความ แรงในการสร้างสรรค์ผลงานมันคืออันเดียวกันมันคือวีนัสถ้าเราไม่เอามัวแต่ใช้ไปในเรื่องเพศเนี่ยเราจะมีพลังในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ เชษฐาคืออย่างที่บอกเนาะเป็นจุดระหว่างเชื่อมระหว่าง น้ำกับไฟนะโดยเฉพาะองศาสุดท้ายใครมีประมาณ29พิจิกเนี่ยในองศาของ sidereal นะไม่ใช่ tropical นะ ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันต้องทิ้งอดีตเพื่อเริ่มเดินทางใหม่ เลือกเส้นทางใหม่ แล้วก็ความที่เขาเป็นพี่คนโต เขาไม่ได้เป็นพี่คนโตแต่ว่าเป็นธีมของเขาอะ จึงรู้สึกว่าฉันอยากได้อำนาจ แล้วพอจะได้อำนาจกับใครอะมันก็ต้องแข่งขันถูกปะ แม้ว่า สมมุติว่าคุณไปอยู่ในที่ทำงานอะไม่มีใครอยากจะแข่งกับคุณหรือไม่มีใครแสดงออกว่าเขาอยากแข่งแต่คุณจะมีความรู้สึกลึกๆว่า ฉันจะต้องสู้ฉันจะต้องมี ไปถึงจุดหมายแล้วจะต้องแข่งเพราะว่าคนที่ขึ้นสูงได้มันแปลว่ามันจะต้องให้คนอื่น เตี้ยลงถูกไหมคะ ต้องรีบควบคุมหรือกุมอำนาจ ความรู้สึกว่าต้องควบคุมสถานการณ์ให้ได้ เกิดแรงผลักให้จับให้มั่นคุมให้ได้ อาจจะมีการควบคุมเกินขอบเขตนะคะดูว่าดาวที่อยู่ในเชษฐาเนี่ยได้รับ มุมร้ายจากเสาราหูเกตุหรืออังคารไหม ก็ถ้ามันมากไปก็จะทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบเอานะคะ ในความรักเนี่ยอาจจะเกิดความหมกมุ่นเกิดความไม่ไว้ใจความสัมพันธ์กลายเป็นสนามแข่งขันอย่างลับๆใครจะคุมเกมใครจะถือไพ่เหนือกว่า โดยเฉพาะที่อยู่ในเรือน5หรือเรือน7หรือเป็นดาวเจ้าของเรือน5เรือน7การแข่งขันในความรักจะชัดเจนขึ้นมาก อาจมีการแข่งขันในความรักมีความรู้สึกว่าต้องแย่งต้องชนะ หรือ มันมีรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้อง แบบรักเฉยๆต้องแบบ ดูซิว่าเขาจะรักฉันแค่ไหน หรือว่าไป คนที่มีเจ้าของแล้วเราก็ ไปแย่งเขามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกคนนะแต่เฉพาะคนที่แบบ เข้าไปเกี่ยวข้องกับดาวความรักอะค่ะ ในเรือนสี่บ้านจะไม่สงบเพราะว่าแข่งขันกันเองแย่งอำนาจกันเองภายในบ้าน หรือมีคนปั่น เป็นหนอนบ่อนไส้เข้าใจใช่ไหมเหมือน เราไม่รู้หรอกว่าเป็นใครแต่คนนึงอะในบ้าน จะพูดกับคนนึงแล้วไปนินทาอีกคนพอพูดกับอีกคนนึงก็นินทาอีกคนให้ฟังบอกเนี่ยอีกคนเนี่ยเขานินทาเธอนะอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ ก็มันค่อนข้างจะเครียดนะ มันเป็นนักษัตริย์ที่ค่อนข้างจะแบบโอ้ดราม่าสุด แล้วคือประเด็นคือมันอยู่ในธนูไงคะใน tropical ถ้าเดี๋ยวดูในตัวอย่างจะเป็นคนที่เกิดเดือนธันวา เพราะว่า ธนูใน tropical อ่ะคือพิจิกใน sidereal ในงานสังคมเป็นคนสู้ด้วยคำพูดเขาดาวพุธเนี่ยเขาจะติดเถียงเก่งเขาจะเชื่อดเฉือนเขาจะมีวาทศิลป์ ก็ยิ่งทำให้เกิดบรรยากาศการแข่งขันบางที เราพูดอะไรแบบ พูดเล่นหรือแม้แต่แค่อวดตัวเองอะเฉยๆอะคนก็หมั่นไส้อันแน่นอนใคร ที่อวดตัวเองแล้วก็หมั่นไส้ทั้งสิ้นนะเนาะ เราต้องแก้ด้วยการชมคนอื่นค่ะ recognize ความ สามารถคนอื่นแล้วก็ความสามารถตัวเองก็ดาวเพลย์มันอย่าไปแบบ อย่าไปโอ้อวดยกตนข่มท่านอะไรอย่างเงี้ยเราจะดีขึ้นนะบรรยากาศในที่ทำงาน มีความสามารถในการวิเคราะห์คนเก่งและตัดสินเร็ว ถ้า เห็นปุ๊บแล้วร่างกายต่อต้านหรือ gut feeling บอกว่า เฮ้ยนี่ไม่ได้ละก็จะฟันธงทันทีว่าคนนี้ไม่น่าคบ แล้วก็จะไม่ยุ่งด้วยเลย คนส่วนมากเนี่ยจะไม่ชอบทำอะไรที่มัน เชื่อเฉือนถูกไหมอย่างเช่นการไล่คนออกจาก ที่ทำงาน ใครจะกล้าล่ะใช่ไหมมันเหมือนกับต้องบอกข่าวร้ายอะ แต่ชาวเชษฐาจะกระโจนใส่หน้าที่เหล่านี้เลยนะคะคือเหมือนกับในความคิดของเขาอะ มันไม่เป็นไรที่จะต้องทำคือสิ่งไหนที่ต้องทำมันก็ต้องทำ ถ้าต้องตัดนิ้วร้ายทิ้งก็ต้องตัดประมาณนี้นี่คือความคิดของเชษฐาเนาะ การใช้ความรุนแรงการลุกลานการตัดทิ้ง ตัดผู้คนทิ้งออกไป จะ หรือการกระทำที่โหดร้ายน่าสะพรึงกลัวทั้งหลายเนี่ย ก็เขาโอเคที่จะไปทำมันแทนคนอื่น ถ้า ไม่มีดาวร้ายมาทิ่มมาตำ แล้วโอเคอยู่ในบ้านดีละราศีไม่ใช่ราศี อยู่ใกล้ดาวดีนะคะดาวดีส่งตรีโกณมาให้อะไรเงี้ยพลังการราบคาบพวกเนี้ยจะทำไปเพื่อความยุติธรรม ต่อสู้เพื่อคนที่ได้โอกาส หรือเอาไปเล่นกีฬาแล้วก็จะแบบเป็นการแข่งขันแบบเพื่อความสนุกถูกไหมคะ และนอกจากนี้นะคะสามารถอดทนอดกลั้นสมมติว่า เราทำ fasting เนาะ เราทำ fasting คนอื่นอะ fasting 2 วันก็เลิกแต่เชษฐาจะทำได้ครบ1 ปีแล้วเหมือนกับพอเขาเห็นผลว่า เฮ้ยฉัน fasting แล้วร่างกายฉันแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น คือเขาจะฟิน เอาชนะศัตรู อุปสรรค ชั้นหิน <laughs> หมายถึงว่าสมมุติว่าคนอื่นอะพยายามจะขุดดินขุดแล้วเจอหินก็จบใช่ไหมก็เดินไปละไม่เอาละตรงนี้ไม่ปลูกละค่ะแต่ชาวเชษฐาขุดไปแล้วเจอหินก็จะไปเอาสิ่วเอาขวานอะไรมาจามหินออกไปคือ ถ้าลงว่าจะทำอะไรแล้วอะมันจะไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคได้ ไม่ว่าจะลึกแค่ไหนเขาจะขุด ไม่ว่าจะเป็นจิตใจของคน เรื่องใดก็ตามที่ต้องสืบก็จะขุดล้วงลึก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 ลงไปและดึงสิ่งนั้นมาให้ปรากฏเป็นประจักษ์แก่สายตาชาวโลก ถ้ามีมูลในเชษฐานะคะ ก็จะมูลไม่ชอบพิจิกทำให้เกิดความไม่มั่นคงในอารมณ์ชีวิตจะเกิดความเปลี่ยนแปลงซ้ำๆกว่าจะพบเส้นทางที่สงบได้นะคะความสัมพันธ์กับแม่มักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือมีดราม่า เรารู้สึกว่าแม่อะไรกับเราแม้ว่าสมมติว่ามีพี่น้องกัน3คนเราก็จะรู้สึกว่า แม่เกลียดเราเหรอทำไมแม่ไปดูกับแค่น้องอีก2คนอะไรเงี้ย มีความหวงแหนควบคุมกังวลในความสัมพันธ์ต้องเรียนรู้ผ่อนคลายนวดติ่งหูจะช่วยได้เพื่อนสนิทพี่อุ๋ยมีดาวจันทร์ในเชษฐานะคะแล้วเขาเป็นพี่คนโตจริงๆด้วยแล้วเขาก็ มีปัญหากับแม่จริงๆด้วยเขาจะรู้สึกว่าที่เขาต้อง เป็นทุกวันนี้คือเหตุผลคือเพราะแม่เขาเรียนจิตวิทยาก็เพราะแม่เพราะเขาอยากเข้าใจตัวเองและเข้าใจแม่ตัวเองประมาณนี้ค่ะ ถ้าพระอาทิตย์อยู่ในเชษฐาจะให้พลังความสำเร็จและการเป็นผู้นำเหมาะกับงานธุรกิจบริหารการเมืองกิจการแต่ต้องระวังว่าอย่าไปแบบหยิ่งยโสหรือแข่งขันกับใคร ถ้าอาตมากาลกายอยู่ในเชษฐาภารกิจของชาตินี้คือชำระและปลดปล่อยกรรมเก่า เช่นถ้า AK คือพระอาทิตย์ก็ต้องลดอัตราลดศักดิ์ศรีของตัวเอง ถ้าเป็นพระจันทร์ อาจจะมีความกลัว ความไม่ไว้ใจคนก็ต้อง ปลดปล่อยให้เป็นอิสระถ้าเป็นดาวศุกร์ก็แน่นอนเกี่ยวกับความรักนะคะก็ต้องเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยความหึงหวง หรือมีความรักที่ไม่บริสุทธิ์ถ้าเป็นดาวอังคารก็เรียนรู้ที่จะปลดปล่อยความโกรธและความก้าวร้าว ทางออกก็คือให้แปรเปลี่ยนพลังมืดให้อภัยและปล่อยวาง จะทำให้วิญญาณของท่านบรรลุเป้าหมาย ถ้าฤกษ์อยู่ในเชษฐาฤกษ์นี่ก็หมายถึงว่าพระจันทร์ในทรานสิตประจำวันอะ เข้ามาอยู่ในฤกษ์นี้หรือพระอาทิตย์นะคะ ให้ทำสิ่งที่คุณอยากทำมานานแต่ไม่กล้า เช่นอย่างที่พี่อุ๋ยยกตัวอย่างเรื่องการอดอาหาร fasting อะไม่ได้ให้อดไปเลยนะแต่แบบ ทำ IF อย่างเงี้ย ลดน้ำหนัก เพราะว่า IF มันเป็นผลที่ <laughs> จะบอกว่าได้ผลที่สุดค่ะคือ IF นั่นแหละถ้าวันไหนพระจันทร์อยู่ในเชษฐาให้เริ่มต้นเลยค่ะ แล้วก็พยายามสเตย์ให้ได้เพราะว่าการลดความอ้วนด้วย IF เนี่ยอยู่ที่ เขาเรียกอะไรนะ determination อะความมุมานะจริงๆแล้วก็เอาเชษฐามาทำตรงนี้หรือทำการบำเพ็ญเพียร หรือบำเพ็ญทุกขกิริยาอะไรก็ได้นะคะ เผาผลาญสิ่งที่เราต้องการกำจัด เรื่องไม่ดี หรืออยากจะเริ่มต้นโครงการก่อสร้างเพราะมันต้องขุดไงเปิดหน้าดิน ก็ได้เชษฐาชอบขุด สร้างความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์จัดการกับบรรดาสิ่งที่ต้องการเลี่ยงมานานคือไม่กล้าทำสักทีก็เพราะว่าฤกษ์นี้จะทำให้คุณกล้านะคะ กล้าชำระล้างกล้าตัดกล้าทิ้งขจัดเศษปฏิกูลทั้งหลายทั้งปวงในชีวิต เอามาดูนะคะ แม่เทเลอร์ของเราเกิด 13 December นะคะ 1989 แล้วเป็นไง พระอาทิตย์ก็โดดเดี่ยวเหงาหงอยอยู่ในเรือน 12 คนเดียว ในเชษฐา แต่ส่วนมากเนี่ย โอ้โห คือ จะบอกว่าดวงเขาค่อนข้างแข็งและโหดนะ เพราะว่าทั้งเนปจูนทั้งเสาร์ทั้งยูเรนัสเนี่ยมาแบบกระจุกกระจึกอะไรกันอยู่ตรง AC นะคะ บวกกับดาวพุธด้วย อยู่ในปุรวะอัสดา ซึ่งกำลังจะมาใน อาทิตย์หน้านะคะ ส่วนพระจันทร์เนี่ยอยู่ในอารัทรา ซึ่งทำไปแล้วใครอยากจะย้อนไปดูก็ได้ แล้วข่าวว่าก็คือดาวอยู่แค่นี้เลย 17 ฉันกับเธอ จะสังเกตว่าเขาก็มีความสัมพันธ์มา เยอะเนาะก่อนที่จะ มั่นกับทราวิสเนี่ย ก็มีความสัมพันธ์เยอะ แล้วก็แต่ละความสัมพันธ์นางก็แต่งเพลงจ้ะนางก็แต่งเพลงได้แบบ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆอ่ะซึ่งก็จะบอกว่ามัน ใช้ความรักมาเป็น ประโยชน์ต่ออาชีพการงานได้ดีนะ เพราะเขาแต่งเพลงเองค่ะ เขาร้องเอง เขาเล่นดนตรีเอง เขาแบบ รอบด้านมาก แล้วมาดูอีกคนนะคะ เป็นไง นิกกี้มินาจเกิด 8 ธันวา 1982 นางก็ fierce นางก็ fierce พอตัว แล้วก็ดูสิ ความพิจิกนางก็มีเยอะเลยนะ อนุรัฐะ เชษฐา ส่วนมูล่าเนี่ย จะไปเป็นธนูหรือว่าถ้าเป็นราศีท็อปปี้ก็จะเป็นแคปริคอนไปแล้วนะคะ เขามีพระอาทิตย์อยู่ในเชษฐาเนาะ แต่เราไม่รู้เวลาเกิดก็เลยไม่มี house เลยไม่รู้ว่าลัคนาเป็นอะไรนะคะ Moon อยู่ในอุตรฟากุณี สองคนนี้มีความ fierce fierce คล้ายๆกันเนาะ และเดี๋ยวดูคนอื่นด้วยนะ นี่ มีความไง เฉี่ยวไหมหน้าเฉี่ยวเฉี่ยวคมคมแล้วหน้าคือยังไงคะ เหมือนกันหมดเลยทุกคน ทำไมเธอจึงหน้าออกมาเหมือนกันแม้ว่าเชษฐาจะไปปรากฏตามที่ต่างๆนะ อย่างเช่นสองคนนี้คือลัคนา คนนี้คือ Moon Moon Sun Moon Moon Sun Sun AC นะคะ แล้วก็ Moon Sun ก็คือ พอเราพูดเรื่องเป็นนักษัตรฤกษ์อะอย่างที่บอกอะดูลัคนา Sun Moon รวมกันไปเลย ทางสายตามันจะออกมาแบบ ทางรูปลักษณ์จะออกมาคล้ายกันนะคะ ก็คือเฉียวๆ คมๆ หน้ายาวๆ ผมเยอะๆ หนาๆ แล้วแต่งหน้าจะคล้ายๆกันไหม แม้ว่าจะแบบอยู่กันคนละยุคสมัยเนาะ แต่เขาจะแต่งหน้าด้วยความเน้นตานะคะ ตาจะดูแบบลึกลับดึงดูด นี่ก็จะเป็นคุณแม่นาโอมิเคมเบล คุณแม่ไทราแบงค์นะคะ คนนี้ Moon ไทราแบงค์ Sun อันนี้ Moon อันนี้ AC แล้วก็ Moon แล้วก็ Sun แล้วก็ Moon ค่ะ คืออันนี้จากเว็บไซต์ของ clanakti.com นะคะนี่ ใครสนใจก็ไปดูได้นะคะ เขาก็จะรวบรวมคนที่หน้าตาคล้ายกันในนักษัตรเดียวกัน เขาบอกว่าจมูกเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเนาะ สังเกตว่าจะเป็นรูปที่โชว์จมูกนะคะ คือมีความงุ้ม มีความยาวและงุ้ม ก็ ราเคล เวลช์ อามาล คลูนี แกบบี้ ฮันน่าไม่รู้จักค่ะ ปาริส ฮิลตัน ปรินเซส ไดอาน่า พอหันข้างปุ๊บจมูกทิ่มมาเลยนะคะ หมดแล้ว เป็นยังไงคะชาวเชษฐา ไม่ว่าจะเป็น Sun Moon หรือ Rising คุณมีความจมูกงุ้มตาเฉียวหรือเปล่า พี่อุ๋ยรู้สึกว่าพี่อุ๋ยไม่ได้มีความเชษฐามากขนาดนั้นนะ ทั้งๆที่มีดาว ตั้งสองดวงอยู่ในเชษฐานะคะ ก็คือพระอาทิตย์กับดาวศุกร์ แต่ความ พระจันทร์อยู่ในลัคนาไง เราลัคนาเราเป็นปุษยะ เอ้ย ปุณณะ คือมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่มีความเฉียวเลยจ้ะ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นในลักษณะนี้ <laughs> ก็น่าจะเป็นความเฟียสที่อยู่ลึกๆ ต้องรู้จักจริงถึงจะเห็นอะไรเงี้ย โอเคค่ะ มันจึงเรื่องราวก็มีอยู่เท่านี้นะคะสำหรับเชษฐา สังเกตว่าพี่อุ๋ยจะอินพอสมควรนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์พี่อุ๋ยอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยพูดเหมือนการเล่าเรื่องตัวเองนิดนึง วันนี้พี่อุ๋ยลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในวันจันทร์ แล้วก็วันนี้พระอาทิตย์เล็งกับดาวเนปจูนเนาะ เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆเฉยๆ ไม่ได้อยากทำงานสักเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่เป็นไรทุกอย่างมันจะดีขึ้น หลังจากวันจันทร์นี้ไปแล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ